มาพ้อควายเขากอมดิ่งธรณีเด้อครับ เพิ่นล่ามไว้อยู่ทุ่งนาครับ เห็นก็ได้ย่างเข้ามาเบิ่งเข้ามาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่แหละครับ แต่ว่าก็สิขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อย เพิ่นอายุหลายล่ะ กำลังเล็มหญ้าอยู่ คุ้นอยู่ครับ ให้ใกล้อยู่ เขาเพิ่นงามๆครับผม โอ้ยคอยเล็มหญ้าเนาะ อายุหลายแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อย นะครับกำลัง เล็มหญ้าอยู่ เพิ่นปล่อยนะครับบ่ได้ล่าม เพิ่นครับเจ้าของเพิ่นอยู่พุ่นละ อายุหลายแล้วน่าจะผ่านการมีลูกหลายเติบเลย ลูกน่าจะเกินสิบอยู่หรอกคิดว่า สายพันธุ์อนุรักษ์ครับผม นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ ที่เป็นสายพันธุ์อนุรักษ์ ที่ไผมีไว้ครอบครองนี่โอ้ยถือว่าสุดยอดแล้วครับ เขาเพิ่นงามอีหลีครับ เจ้าของเพิ่นคือสิแพงเนาะ <laughs> มึงเจอพี่น้องเขาเพิ่นโอ้ย บ่แม่นสิเห็นได้ง่ายๆเด้ครับ หายากเติบอยู่ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ